บนโลกที่เคลื่อนตัวไปข้างหน้า มีสิ่งที่พอจะเก็บรักษาเอาไว้ได้คือ ความทรงจำ และภูกระดึงก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กว่าสักครั้งในชีวิตจะต้องไปพิชิตภูกระดึงให้ได้ ความทรงจำที่เลือนหายไปตามกาลเวลาในช่วงชีวิตที่ต้องผ่านเรื่องราวมากมายในเส้นทาง โลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญ การพบเจอคนที่จะมาร่วมชีวิตถูกกำหนดในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด คนสองคนต้องอยู่กับสิ่งนั้นอย่างเข้าใจ และก้าวผ่านมันไปด้วยกัน และเหมือนเป็นการทวงสัญญาในวัยเด็ก เมื่อเราทั้งคู่ได้พูดคุยกันว่า สักครั้งในชีวิต เราไปขึ้นภูกระดึงกันไหม การท่องเที่ยวในยุค New Normal แบบนี้ ต้องให้ความร่วมมือขั้นตอนต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และคนรอบข้าง นี่เราก็ไม่ได้จ้างลูกหาบนะครับวันนี้เพราะว่าเราไปนอนแค่คืนเดียวนะครับ สัมภาระก็คนละใบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภูกระดึงที่เขาไม่อยากมากันเนี่ย ฟีลลิ่งจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ที่เขาว่าโหด มันจะจริงไหมนะครับ แต่ตอนนี้หายใจลำบากมาก
เดี๋ยวค่อยฝากเนี่ย
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจับ GPS ก่อนนะครับ ว่ามีความชันระยะทางเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตีแผ่รายละเอียดของภูกระดึงกันเลยนะครับ เพื่อความสบายใจในการเดินทางขึ้นภูกระดึงในครั้งนี้ เราสองคนได้แวะกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อน จากจุดนี้เราสองคนตื่นเต้นกันมาก เพราะไม่รู้เลยว่าจะเจอกับอะไรที่อยู่ในเส้นทางข้างหน้า แต่ในหัวของผมมีคำถามซึ่งไร้คำตอบอยู่ว่า เธอผู้ที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย จะไปถึงยอดภูกระดึงได้ไหม ไม่รู้ว่าเรามา ถูกช่วงหรือเปล่านะครับ ประมาณ เกือบเกือบกลางเดือนกุมภาพันธ์เนาะ อากาศร้อนมากครับ นี่เพิ่งเดินมาได้ เพิ่งเดินมา300 เมตรเองครับ <laughs> ดูเหงื่อผม <laughs> เราไม่เคยมานะครับ เดี๋ยวเรา รอดูเส้นทางของพี่ที่เป็นลูกหาบนะครับ <laughs> ขออนุญาตเดินตามพี่เขาดีกว่า 300 เมตรนะครับ อาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนอบอ้าวเนื่องจากมันมี ฝนด้วยในช่วงนี้ ด้วยความชำนาญของเส้นทาง พี่ๆลูกหาบเดินกันเร็วมาก ดูจากสายตาแล้ว น้ำหนักของที่แบกน่าจะมี 15 กิโลกรัมขึ้นไป ระดับความสูงที่มีความชันขึ้น อีก 200 เมตรถึงซำแหก อาการเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อเริ่มต้นที่จุดนี้ ระหว่างที่นั่งพักเราสองคนคุยกันว่า นี่คงไม่ใช่การนั่งพักครั้งแรกอย่างแน่นอน เพราะว่ากล้ามเนื้อขาของผมทั้งสองข้างนั้นเริ่มมีอาการตึงๆ ความห้าวของผมได้ลดน้อยลงไป ผมยอมสยบให้กับขอนไม้ที่อยู่ตรงหน้า เป็นเตียงนอนที่แสนพิเศษที่ทำให้ความเหนื่อยล้านั้นหายไป 1 กิโลพอดีเลยฮะ เพิ่งถึง ซำแหก แหกภาษาอีสานนี่ น่าจะเป็น แรกนะครับ หลังแปลภาษาอีสานนี่ ต้องถาม หลังแปลภาษาอีสานนี่อะไรนะแปลที่แปลว่า เรียบเรียบลาบลาบอะไรประมาณนี้แหละ ตอนนี้เดี๋ยวเรา พักที่ซำแหก นะครับ แล้วก็ ดื่มน้ำกินแตงโมตามกระแสยอดฮิตเนาะ ใช่ไหม ต้องกินใช่ไหม
สัญญาณหายต้องกิน
กินแตงโม ตอนนี้เราแวะ เติมน้ำมะพร้าวนะครับ จริงๆก็เป็นมะพร้าวที่แบบคือเป็นน้ำมะพร้าวแท้ๆนะครับ
เมื่อกี้
ตอนนี้มันรู้สึกอร่อยมาก <laughs> ทำไมเขาถึงเรียกซัมอะครับพี่
หวานมาก
ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
อ๋อน้ำ
อ๋อ
มันซึม
อ๋อครับ
อ๋อเขาเลยเรียกเป็นซัมอ๋อซัมก็คือหนองน้ำอะไรแบบนี้อืม
ก็คือมีน้ำ ใต้ดินเหรอฮะ
แล้วเอาของขึ้นมาคือแบกขึ้นมาเองใช่ไหมคะนี่
<laughs>
อืม
ซื้อเถอะครับ ไม่แพงเลย
อืม
นี่ขนาดเราเดิน แบกกระเป๋าประมาณ 3-4 โลก็ยังเหนื่อยนะ ตอนแรกเรากิน มะพร้าวน้ำหอมกันเสร็จแล้วนะครับ พอดีเหลือบไปเห็นแตงโมนะครับ เขาบอกว่าชิ้นละ10 บาท ต้องบอกแบบหยาบๆเลยแม่งโคตรคุ้มอ่ะ คือพ่อค้าแม่ค้าแคะเม็ดออกด้วยอ่ะ
อืม
ตั้งแต่จำความได้ผมกินแตงโมนี่ผมไม่เคยคายเม็ดเลยนะ แต่เนี่ย10 บาทคือแคะเม็ดออกให้อ่ะ คุ้มมาก
แถมหวานด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่หวาน
เราได้คำตอบจากคนในพื้นที่ ซัมนั้นแปลว่าสถานที่ที่มีน้ำอยู่ใต้ดินนั่นเอง แต่สิ่งอัศจรรย์ของการเดินขึ้นภูกระดึงครั้งแรกของพวกเรา
ยอดครับ
นั้นก็คงจะหนีไม่พ้นลูกหาบ ที่จะแบกสิ่งของแปลกๆ มาให้พวกเราเห็นตลอดเส้นทาง
หลังถังแก๊สก็มานะครับ นี่พี่ๆลูกหาบด้านหลังนะครับ แบกถังแก๊สมานี่ผ่านเราไปหลายชุดแล้วนะ
ใช่
ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่4นะครับ คือเขาต้องเปิดเพลงดังๆ
บรรเทาความเหนื่อย
เพื่อให้ลืมความเหนื่อยนะครับ ผมเข้าใจเลย <laughs> นี่ถ้าเกิดว่าใครมาเดินภูกระดึงคนเดียวเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าหูฟังบลูทูธช่วยได้ จะได้ลืมความเหนื่อย
มันจะเพลินไปเลย
นะครับ บ่ายโมงนะครับ เรามาขึ้นผิดเวลานะครับ น่าจะเป็นชุดสุดท้ายเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ขึ้นมา จริงๆเราต้องมาเช้าวันนี้อากาศไม่ร้อน แต่ว่าโชคดีหน่อยนะครับ วันนี้มันมีฝนตกนะครับ ตอนนี้เราเดินมาเกือบ2 กิโลแล้วนะครับ จากซัมแหกมาเนี่ย ทางจะเป็นอย่างเงี้ย คือเดิน smooth มากเลย ไม่เหนื่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ซัมไหนละ
ตอนนี้เราอยู่ซัมกอซาง
ซัมกอซาง เดี๋ยวจะให้ดูภาพข้างหน้านะครับ นี่คือสิ่งที่เราตามหาที่จะมาภูกระดึงในครั้งนี้
มองไปเห็นควัน
ดูนะครับ ข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอยู่นู่น 13% แน่ๆครับเนินนี่ <laughs> ต้องลุยแล้วนะฮะ
ด้วยความที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมา เส้นทางการเดินขึ้นภูกระดึงนั้น มีระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆ และเราสองคนก็ไม่ได้เตรียมไม้ค้ำยัน trekking pole มาเลย และถือว่าโชคดีในระหว่างทางที่เดินขึ้นมานั้น มีกิ่งไผ่ที่โดนหักโดยช้างป่าจำนวนมาก เราจึงนำกิ่งไผ่ที่หักมาทำเป็นไม้ค้ำยัน และผมก็ได้ตั้งชื่อให้ว่า trekking ไผ่ ตอนนี้เราสองคนอยู่ซำกกโดน เนื่องจากว่าเราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า ทั้งข้าวเช้า และข้าวเที่ยงไม่ได้ตกถึงท้องเราสองคนเลย และการเดินขึ้นเขาระยะทาง 4 กิโลกว่าๆทำให้เราเริ่มรู้สึกหิวข้าวขึ้นมา
โอ้โห หลังลั่น หลังลั่นดังกรุ๊บ ขึ้นลงวันละกี่รอบอะครับพี่ วันละรอบเหรอครับ วันละรอบนะครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นไข่ปิ้งที่รสชาติอร่อยมาก นี่คงไม่ใช่เกิดจากความหิว เพราะว่าเราตะเวนกินไข่ปิ้งมาทั่วภาคอีสานแล้ว ถ้าท่านมาพิชิตภูกระดึง ผมแนะนำให้แวะกินไข่ปิ้งอยู่ที่ซำกกโดนนะครับ เส้นทางต่อจากนี้ ถือว่าเป็นเส้นทางที่โหดสุดในการพิชิตยอดภูกระดึง เราเดินมาเจอคุณลุงที่เป็นลูกหาบอายุ 50 กว่าปี และได้พูดคุยกับเขา คุณลุงท่านนี้บอกว่าเป็นลูกหาบมา 20 กว่าปีแล้ว
ขอนั่งพักกันก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย 5.65 กิโลนะครับ ที่เราเดินขึ้นมากัน ใช้เวลาเกือบ 3 ชั่วโมงแล้ว สิ่งที่เราไม่เคยเจอในโลกโซเชียลกำลังอยู่ข้างหน้านะครับ นี่คือความชันของบันได เมื่อกี้เราได้ยินนักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างล่างบอกว่าอะไรนะ สะพานนรกคู่ใช่ไหม <laughs> ก็คือบันไดลิงตัวนี้นี่แหละ
นี่ก็คงจะเป็นด่านสุดท้าย ที่จะมาทดสอบผู้พิชิตยอดภูกระดึง มาถึงจุดถ่ายรูป ซึ่งแน่นอนเราก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักใบสองใบ
ตอนนี้เราอยู่ยอดภูกระดึงแล้วนะครับ ก็ต้องเดินไปอีก 3 กว่ากิโล แต่ว่าจะเป็นทางเรียบไปเลยนะครับ เดินง่าย ขึ้นมาวันนี้หายเหนื่อยเลยนะครับ อากาศสะอาด แล้วก็รู้สึกเย็นสดชื่นด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้กินข้าวเที่ยงมา ก็เลยหิวข้าวเร็วเป็นพิเศษเลยนะครับ
ไปหาของตุนกัน
เต็นท์ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ย มันเป็นเต็นท์ที่ต้องจองผ่าน ระบบออนไลน์นะครับ ที่ว่าเราเข้าไปลงทะเบียนเพื่อที่จะมาเที่ยวภูกระดึงเนี่ย แต่ว่า ผมไม่ได้จองนะครับ ก็เลยเป็นเต็นท์ walk in ที่อยู่ด้านนู้นนะครับ หน้าห้องน้ำ
ไป
ก็ดีครับใกล้ห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ มันมีอะไรแบบ ที่ผม คิดว่าน่าจะคลาดเคลื่อนเยอะเลยทั้ง หมอกตอนเช้าก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ แล้วก็ พระอาทิตย์ขึ้น
ไม่รู้จะเห็น
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ตอนนี้ฝนตกนะครับ ผมไม่ได้เอาหมวกมาก็เลยเอาฮู้ดคลุมไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูว่า บนยอดภูกระดึงเนี่ย เขามีอะไรกินกันบ้างครับ เอ้ยหูกระดิกหูแล้ว ตอนนี้เรา ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะ ตอนแรกนึกว่ารูปปั้นนะ <laughs> นี่นะครับ กวาง ตัวเป็นๆหูผึ่ง
มันเล็งหูอะ
เหมือนรู้ว่าเรานินทา นี่คงเป็นอาการโมโหหิว เพราะว่าเป็นข้าวมื้อแรกของพวกเราสองคน รสชาติอาหารก็อร่อย ที่สำคัญเจ้าของร้านก็ดูเป็นกันเอง และการพูดคุยระหว่างเจ้าของร้านกับลูกค้าแบบเรา
ผิดคนอีกนะ
ก็ดูท่าจะออกอรรถรสดีทีเดียว เลยทำให้คุณป้าที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ มาร่วมแจม แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในการพิชิตภูกระดึงในครั้งนี้ ซึ่งเป็นครั้งที่2ของคุณป้าแล้ว
ปี27เลย
ครับ
เนี่ยแล้วดูนะตอนนี้ป้ายังสวยเหมือนเดิมไหมเนี่ย
โอ้สวยน่ารัก
จบใหม่ๆแล้ว
เราสนุกสนานกับอาหารมื้อเย็นกันมาก จนเวลาล่วงเลยไปจนถึง2 ทุ่ม ตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์แล้วนะครับ ตอนตี 5ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็จะต้องเดิน ใช้ระยะทางประมาณ กิโลกว่าๆนะครับ เดี๋ยวก็ต้องลุ้นด้วยนะครับว่า จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น หรือว่าจะได้เห็นทะเลหมอกนะครับ เพราะว่า ทัศนวิสัยสภาพอากาศมันค่อนข้างแย่นะครับ มีฝนตกด้วยนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ตี 5ครับ ตอนนี้ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ไม่ปลุกนะครับ ตั้งไว้ตี 4:30 ตอนนี้ ตี 4:47นะครับ เจ้าหน้าที่ อุทยานแห่งชาตินัดไว้ตี 5นะครับ เดี๋ยวคงต้องไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับ น่าเสียดายที่เราไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้น และไม่เห็นทะเลหมอกตามที่ตั้งใจไว้ ว่ามาพิชิตภูกระดึง ต้องได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่น มันเหมือนกับการทำสัญญาระหว่างตัวเราและภูกระดึง ว่าถ้ามีโอกาส จะต้องกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน แต่อย่างน้อยเราก็เห็นต้นเมเปิลที่อยู่ใกล้กับจุดกางเต็นท์ ซึ่งนี่ก็ทำให้เรากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากที่อกหักทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่ผานกแอ่น ร้านอาหารเช้าที่จุดกางเต็นท์ก็มีมากมาย จนเราเลือกร้านกันไม่ถูกเลยทีเดียว ก่อนที่จะกลับจากยอดภูกระดึงลงไปข้างล่าง เราขอดื่มด่ำกับธรรมชาติที่อยู่บริเวณที่พักอีกสักพักหนึ่ง เก็บเกี่ยวธรรมชาติและอากาศดีๆที่อยู่รอบตัวไว้ สูดหายใจให้เต็มปอด เก็บรูปถ่าย เก็บความรู้สึก และสิ่งสำคัญที่มาภูกระดึง คือการเก็บขยะของเราที่นำขึ้นมาลงไปด้วย เพื่อช่วยลดภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนยอดภูกระดึง เพราะขยะทุกชิ้นต้องเก็บลงไปทิ้งข้างล่างทั้งหมด และนี่ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางลงจากยอดภูแล้ว สำหรับ 3 กิโลเมตรจากจุดกางเต็นท์ อุทยานได้มีบริการรถอีแตนไว้คอยรับส่งนักท่องเที่ยวบนยอดภู แต่เราสองคนขอเดินเก็บเกี่ยวบรรยากาศในระหว่างทางกลับดีกว่า เราเดินมาบอกลาต้นสนเดี่ยวและต้นสนคู่ ใช้เวลาเดินลงมาจากยอดภูกระดึง 2 ชั่วโมงกว่าๆ ที่อุทยานแห่งชาติมีจุดบริการนักท่องเที่ยว เป็นห้องอาบน้ำให้บริการ ชำระล้างความเหน็ดเหนื่อยที่เดินลงมาจากภู ความรักกับอุปสรรคเป็นของคู่กัน จะมีสักกี่คนที่เจอปัญหาแล้วยังจับมือเดินไปพร้อมกันอยู่ ถ้าคุณเจอใครสักคนที่ไม่รู้สึกกลัวต่อปัญหาต่างๆ เขานั่นแหละคือรักแท้ของคุณ ขอให้ทุกคนมีความสุขในเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักนี้นะครับ